สวัสดีครับ วันนี้เข้าครัวกับพี่นัทครับผม ทำอะไรกินกัน
แกงป่า เสร็จแล้ว มีอะไรก็ แกงป่าพวงไข่ ใส่บักเขือ ใส่ถั่วฝักยาว
น่าอร่อยมาก อร่อยนะ ชิมเมื่อกี้
ขาดไอ้นั่น
อะไรพี่
ขาดใบยี่หร่า ขาดใบกะเพรา
ขนาดหม้อน้อย
หม้อน้อย ก็บอกให้ทำหม้อน้อยๆ ใช่ไหม
แต่มันก็เต็มหม้อเอาเรื่อย
ฮะ ก็บอกให้ค่อยทำหม้อน้อยๆ นี่ ค่อยก็ทำหม้อน้อยๆ แล้วไง
หม้อน้อยก็เต็มหม้อ
หม้อน้อยไง
โอเค โอเค โอเค
ผิดนโยบายตรงไหนถามหน่อย ฮะ
โอเค โอเค
บอกให้ทำหม้อน้อยๆ
แล้วมีอะไรอีกบ้างครับเนี่ย
ไข่ตุ๋น หนึ่ง สอง นี่ ไข่ตุ๋นหนวดปลาหมึก
โอ้
ถือไว้ก่อน เดี๋ยวยังไม่หมด
เอ้า
ยังมีอีกอย่างนึง
ห่วย สามอย่างเลยเนี่ย
อันนี้คือจะแก้เผ็ด ไข่ดาวเค็ม
อ๋อ ไข่ดาวเค็ม
ใช่ มันต้องกินกับแกงป่า มันถึงจะแซ่บ
ไข่ดาวเค็ม
ไข่ดาวเค็ม รู้จักไข่ดาวไหม ไข่ดาวเค็ม
โอ้ ที่เอามาแต่ใต้มาแล้วเนาะ
บอบอบอ ซื้อมาจากแมคโครเมื่อวานก่อน
อ๋อ เอาคือดำ
ให้กินอย่างเงี้ย สี่ใบเนาะ ทอดเผื่อไว้
โอ้ย พอแล้ว สาม สองใบพอก็พอแล้ว
เผื่อ ขี้เกียจทอดหลายรอบ
หอมบักหลายเลย
ทอดหลาย ทอดไปก่อน ต้องล้างมันก่อน
โอ้ ไข่เค็ม
ไข่เค็มดาว เห็นบ่ เอาแล้ว แต่เราต้องตอกใส่นี่ก่อนเด้อ ตอกในชาม
เอ้ย เอ้ย สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ กับข้าวก็กำลังเดือดนะครับวันนี้
กับข้าวก็กำลังเสร็จ
มีสามอย่าง
เงียบแล้วมั้ง ไข่เค็มดาว เราต้องเจาะออกมาดูมันก่อน สภาพมันเป็นไง เราก็ทอด
ไข่ดาวเค็ม
ดาวเค็ม รู้ไหมทำไม เดี๋ยวมันจะแตกใส่หน้าเรา ถ้าเราไม่เอาออกมาอย่างนี้
มันเค็มมันมา
เฮ้ย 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 หมด เบา
สุกแล้วนี่
พอแล้วเนาะ
อืม
เอ๊ะ ไปจบข้าวเป็นเรื่อง
เรียบร้อย
ไม่ต้องละใบยี่หลงยี่หลาไม่ต้องละ กินข้าวได้แล้ว
โอ้ยมี กระชายก็สุดยอดแล้ว
ใช่ เพราะว่าเราลืมซื้อ
กระชายมันก็มีความเป็นป่าในตัว
เพราะเราอยู่ในป่า ถ้าใส่ใบยี่หร่ามันจะอร่อยมาก
มันจะเผ็ดลึก
ใส่พวง โอ๊ย เห็นไหม เดี๋ยวจะใส่นี้ แตกเลย รุนแรงขนาด
ไปล้างแห้งเหรอ
น้ำแห้งเลย ล้างเลย ทอดให้ดู
อืมไข่ดาว
ไข่ดาวเค็ม
ไข่ดาวเค็ม
ไข่ดาวเค็ม กระทะที่ใส่ว่ะ
นี่ก็เสร็จแล้วทุกคน ว้าว สีแบบจัดจ้าน
กินได้เลย
นี่ก็นี่ นะทอดไข่ต่อเลยเฮ้
มาทอดไข่
ทอดครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียวเลย บ่หลายครั้งอยู่
เอ้า พี่ห่วงกันเลยไหม วางพื้นไว้เลยเออว่านั่นแหละ
ตอนนี้ยกไปได้แล้วนี่
อืม
น้ำมันโอ้ลืม
อืม เดี๋ยวใส่ปิดท้าย
เรียบร้อย ตักใส่ชามใส่ปากเสร็จ
ลูกๆกินข้าวลูก
กินกันตั้งแต่เช้าแล้วลบกันตั้งแต่หากล้วยไม่เจอดีเดย์บอกไม่มีกล้วย
ๆอืม
มันจะกินอะไรเขาจะกินกล้วยอ้าวน้ำมันอยู่นี่มองไม่เห็น
มีเห็นเขาขายข้างทาง
ดีเดย์บอกกกตูมไม่มีกล้วย
มาเดี๋ยว ไปหาซื้อกินข้าวก็ได้
เอาได้แต่เขาชอบกินกล้วย
กล้วยมันเป็นแบบ
อาหารเสริ
ผลไม้เขาแหละ
ม อาหารเสริม อันนี้เราก็กินข้าวกันได้แล้ว ชามมาใส่แกง ไปอุดรกินข้าว
อืมยังทอดไข่ไม่เสร็จเลยพี่รอนเอาข้าวให้ลูกอยู่
ให้ข้าว
อืม
เขากินตั้งแต่เช้าแล้ว
ให้กินข้าวคลุก กับเนื้อเด้
คลุกกับเนื้อเหรอ
อืม อ๋อเตรียมไว้ใส่
ไข่ เอ้ยลืมซื้อข้าวเมื่อวานเนี่ย
ข้าวอะไรครับ
ข้าวสาร
อ๋อไปซื้อมาให้ถ้าเบียร์มาเร็ว อืม
เข้าใจยัง มันได้สวยไงเบียร์
อืมทอดทีเดียวก็แล้วล่ะ
แหม คนละใบเด้
มา
เห็นบ่ เทคนิคในการทอดไข่ ให้ซีดูดิ
โอ้ยเห็น
ไข่เค็มดาว
มันฟ่งอะไรเนี่ย
มันฟ่งสิเดี๋ยวมันจะฟ่งเลย มันไม่ค่อยทอดแล้วมันจะฟ่งออก ต้องทำมืออย่างนี้
ว้าว
ทำไมไม่ต้องใช้กระทะนะต้องใช้กระบวยอย่างนี้เด้อ
ไม่ต้องใช้กระบวย
เอาก็มันได้ตักน้ำมันได้ไง ตักน้ำมันราด เห็นไหมราดมันไปเรื่อยๆ
อื ม
เนี่ยที่เขาทำไข่เป็นกลมๆเขาจะใส่กระบวยอย่างเงี้ยในโรงแรม
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเลย
มันก็กินนะ
ฟง ถอยถอยถอยพี่ถอยถอยถอย
ว้าย
ถอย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  โอ้โอ้โอ้ มันสุกแล้วนะเฮ้ย โอ้โหฟงแรงมากเลย
กระเด็นกระดอน
อืม
ก็บอกแล้วมันฟง
เอาทุกคนเอา กับข้าวเช้านี้ก็มี3อย่างนะครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันเด้อทุกคนเด้อ
เราก็ต้องทอดเอาเนี่ยมา
เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ